สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ถนอมฟาร์มบุญล้อมทวีทรัพย์ครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเที่ยวงานวัดครับพี่น้อง เป็นงาน ลอยกระทงนะครับของอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่วัดกันทรารมย์ครับพี่น้องครับ นี่เป็นเส้นสองสองหกครับพี่น้อง ทางหลวงหมายเลขสองสองหกนะครับติดกับ ถนนครับ
ของมันสื่อโบ
ของเล่นหลายครับพี่น้อง วันนี้มีหมอลำคณะใหญ่ วีรพงษ์วงศิลป์ครับเป็นศิลปินผู้ไทยครับ มาประจำ ค่ำคืนนี้ครับสอดแจ้งครับพี่น้อง บรรยากาศหน้างานครับ คนหลายครับ บรรยากาศครับมีหนังกลางแปลงด้วยครับพี่น้องครับ บรรยากาศด้านในครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งหนังกลางแปลงน้ำ บรรยากาศ ของวันที่สิบแปดตุลานะครับค่ำคืนสุดท้าย ของ งานมื้อนี้ครับ บรรยากาศด้านในครับพี่น้องครับ ร้านแรกเป็นร้านมาล่าครับพี่น้องของกิน เยอะมาก บรรยากาศงานวัดเลยครับพี่น้อง คนเยอะมาก ไฟงามครับพี่น้อง บรรยากาศด้านใน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเวทีหมอลำน้ำ บรรยากาศด้านในครับพี่น้องครับ
นี่นี่นี่ดูวิธีการของรางวัลนี่ค่อยๆยกขึ้นนี่เอา
หมอลำกำลังจวดจ้าดเลยครับพี่น้องครับ ไปพาพี่น้องไปเบิ่ง ภาพยนตร์ไปเบิ่งหนังก่อนครับ ของกินหลายหลายครับพี่น้อง เยอะมาก เวทีหมอลำครับ ศิลปินผู้ไทยจุ่มให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่เป็นหนังกลางแปลงครับพี่น้อง ไปย้อนไปเด็กกันจังนิดนึง ฝนตกครับ ที่ตมเป็น กำลังฉายหนังครับ เป็นทีมงานกบซาวนะครับ ไปเบิ่งใกล้ๆก่อนว่าหนังเพิ่นฉายเรื่องหยังครับ
กูบ่ได้พาไปไส กูมีข่าวดีสิบอก ข่าวดีหยังวะ อีป่านี่มันกลับมาแล้ว
ผู้บ่าวไทยบ้านครับ
มันปาผัวฝรั่งเขา เฝ้าๆอาบน้ำเลย
กูบอกตัวว่าอย่าโทรไปโทรไป บอกอันนี้ตามคนอีกะเลิน
ข้อยก็รู้แล้ว คันเจ้าบ่ป่วย ข้อยสิมางาม
อืม อีแม่ ก็อย่าสะจ่มให้มันหลาย ตายล่ะ
อุ้ยมันก็บ่ได้หนักหนาพอปานนั้น
ก็บอกแล้วว่าอย่าสะเฮ็ดเวียกหลาย
ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวกูขึ้นไปกินยากันเด้อ อยู่ข้างล่างนี่มันหนาว
พระพี่น้องมาเบิ่งด้าน นอกครับ
เกือบไปแล้วนี่โอ้โหประคองก็ไม่ได้คุณพี่นี่มาถูกทางแล้วนี่ เออ
มันปลาโป่งครับพี่น้องด้านใน
เอาอีก เออ ลุยลุยลุยครับ
สายปลาโป่งเลยนี่
มันไม่มีที่ไหนเล่นสิบบาทหรอกครับมีที่นี่ที่เดียวนี่แหละครับเออสิบบาท
ไง
เอองานของเราเนี่ยมีแค่นี้ครับเอ้าพายังไงเออ ลองทำให้ดูเบ้างดูหน่อยเออดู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  ดูก่อนสำหรับคนมาเที่ยวงานวันแรกก็ ยังไม่เคยเห็นเนาะ
พาพี่น้องลัดไปเบิงเวทีหมอลำจักหน่อย
มาสู่ที เห็นบอกบอกแล้ว
ไปครับพี่น้องไป
ไม่สิได้ เออแต่ดูดูดูเรื่องคุณพี่ของก็ไม่พี่พอเลยเนี่ย
โอ้ คนเยอะมาก กินไข่เขย่าครับพี่น้อง ซื้อไข่เขย่าก่อน กินไก่เขย่าครับ ครับ เอาเอาอย่างนางเอาชีสบ่ เอาชีสครับ เยอะมาก มาครับพี่น้องครับ ผู้คนเยอะมาก พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้างานนะครับ ข้างในเป็นศิลปินภูไทยนะครับ โดยคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ครับ และก็มาร์ควงศิลป์ พี่น้องกำลังทยอยเข้าด้านในครับพี่น้องครับ
อยากเบิงมืออยาก
บัตรร้อยสี่สิบบาทครับ สแกนจ่ายได้เหมือนเดิม